คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องวัคซีนเนี่ยนะคะเขาบอกว่าโคราชเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งที่ประชาชนพร้อมใจกันเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 กันอย่างล้นหลามเลยนะคะซึ่งนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมด้วยตั้งใจว่าจะเตรียมนำโมเดลนี้ไปใช้กับจังหวัดอื่นๆนะคะติดตามเรื่องนี้จากรายงานแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดบริการวัคซีนโควิด -19 ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมาและเดอะมอลล์โคราชซึ่งเป็นโมเดลการฉีดวัคซีนที่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนมีการวางระบบเข้าออกทางเดียวทำให้เกิดการหมุนเวียนของผู้เข้ารับบริการไม่แออัดและสามารถฉีดวัคซีนได้ถึง600คนต่อชั่วโมงต่อแห่งซึ่งโมเดลนี้จะถูกนำไปใช้ในจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศโดยนายอนุทินได้ให้กำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์พร้อมรับฟังการสรุปภาพรวมการบริหารจัดการที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาซึ่งทางจังหวัดตั้งเป้าว่าจะฉีดวัคซีนให้ได้70%ของประชากรภายในระยะเวลา50วัน ด้านนายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสปสช.ระบุว่านครราชสีมาเป็นจังหวัดใหญ่ที่สปสช.นำร่องโครงการสำคัญมาแล้วหลายโครงการและในครั้งนี้เป็นการนำร่องฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชาชน